ค่ะ ก็สวัสดีนักศึกษาทุกคนอีกครั้งนะคะ ยินดีต้อนรับสู่บทที่ 7 ค่ะ เรื่องนี้เราก็จะเรียนกันเรื่องการประมาณค่าค่ะ สำหรับการใช้ข้อมูลตัวอย่างเพื่ออ้างอิงถึงประชากร เราอาจจะทำได้โดย 2 กรณีนะคะ กรณีแรกก็คือการประมาณค่าหรือว่า estimation เป็นการใช้ข้อมูลตัวอย่างประมาณลักษณะต่างๆ หรือพารามิเตอร์ของประชากรนั่นเอง ก็คือเวลาเราทำการทดลองหรือว่าวิจัยการศึกษาอะไรบางอย่างเนี่ย ส่วนใหญ่เราอาจจะไม่ได้ใช้ การศึกษาจากประชากรทั้งหมดถูกไหมคะ ดังนั้นเนี่ยเราจะได้ข้อมูลจากตัวอย่างมา โดยที่พอเราเอาข้อมูลจากตัวอย่างมาแล้ว เราก็จะประมาณเป็นลักษณะหรือข้อมูลของประชากรนั่นเองค่ะ หรือข้อ 2 นะคะ เรียกว่าการสมมติฐาน ทดสอบสมมติฐานนะคะ หรือว่า test of hypothesis นะ ซึ่งจะใช้ข้อมูลตัวอย่างนะคะ มาทดสอบเกี่ยวกับพารามิเตอร์ของประชากร แล้วก็สรุปผลการทดลองนั่นเองค่ะ ค่ะ การประมาณค่านะคะ ก็เป็นวิธีการวิเคราะห์ทางสถิติที่มีความสำคัญมากเนาะ ก็ในปัจจุบันนะคะ จะพบว่ามีการใช้การประมาณค่าในทุกๆองค์กรเลย เช่น ประมาณยอดขายเฉลี่ยรายเดือนของบริษัทในปีหน้าเนาะ เพื่อวางแผนทางด้านการผลิต ด้านกำลังคน แล้วก็ด้านวัตถุดิบต่างๆนะคะ ประมาณสัดส่วนของผู้ที่ชอบทานไก่ทอด KFC เพื่อวางแผนการจำหน่ายไก่ทอด KFC การประมาณค่าต่างๆข้างต้นเนี่ยคือการประมาณค่าพารามิเตอร์ของประชากร นั่นคือการประมาณค่าเฉลี่ยแล้วก็ค่าสัดส่วนนั่นเองค่ะ สำหรับชนิดของการประมาณค่านะคะ เราก็จะแบ่งออกเป็นชนิดดังต่อไปนี้เนาะ การประมาณค่าคือการประมาณค่าพารามิเตอร์ หรือลักษณะของประชากร โดยใช้ข้อมูลอย่างจากตัวอย่าง อันนี้เน้นย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ดังนั้นนะคะ การประมาณค่าพารามิเตอร์ของประชากรด้วยค่าสถิติที่เหมาะสม โดยการคำนวณค่าสถิติ จะใช้ข้อมูลตัวอย่างนะคะ ค่าพารามิเตอร์เนี่ยที่เราจะกล่าวถึงเนี่ยก็มีดังต่อไปนี้นะคะ ที่เราจะเรียนในเนื้อหานะคะ อันดับแรกเลยก็คือการประมาณค่าเฉลี่ยของประชากรหรือว่ามิวนะคะ ด้วยค่าเฉลี่ยตัวอย่างหรือว่า x bar เนาะ ประมาณค่าสัดส่วนประชากรหรือว่า p ด้วยค่าสัดส่วนตัวอย่างหรือว่า p hat นะคะ อันดับสุดท้ายนะคะก็คือการประมาณค่าความแปรปรวนของประชากร หรือว่า sigma square ด้วยค่าความแปรปรวน ตัวอย่างหรือว่า s square นั่นเองค่ะ โดยการประมาณค่านะคะจะมี 2 แบบนะคะ แบบแรกก็คือเป็นการประมาณค่าแบบจุดหรือว่า point estimation นะคะ โดยที่การประมาณค่าแบบนี้เนี่ยจะเป็นการประมาณค่าของพารามิเตอร์ของประชากรด้วยตัวเลขใดตัวเลขหนึ่งเลย โดยใช้ข้อมูลจากตัวอย่างนะคะ ค่าประมาณแบบจุดนี้อาจจะมีค่าเท่าหรือไม่เท่ากับค่าพารามิเตอร์ก็ได้นะคะ และมีโอกาสคลาดเคลื่อนไปจากค่าพารามิเตอร์ได้มาก ถ้าค่าประมาณใกล้เคียงกับค่าจริงมากเท่าไหร่นะคะ ก็แสดงว่าตัวอย่างชุดนั้นสามารถเป็นตัวแทนของประชากรได้ดีค่ะ แบบที่ 2 ก็คือการประมาณค่าแบบช่วงหรือว่า interval estimation นะคะ การประมาณค่าแบบช่วง เป็นการประมาณค่าพารามิเตอร์ของประชากรว่าอยู่ในช่วงใดช่วงหนึ่ง โดยใช้ข้อมูลตัวอย่างเข้ามานะคะในการคำนวณ โดยที่จะบอกถึงค่าต่ำสุดและค่าสูงสุดของพารามิเตอร์ เช่นนะคะ ถ้าประมาณว่า ค่าเฉลี่ยของประชากรนะคะ มากกว่า L และน้อยกว่า U นะคะ L นี่อาจจะถ้าเราจำก็อาจจะเป็น low เนาะก็จะเป็นแบบต่ำใช่ไหมเหมือนที่เราเรียนไปนะคะ แบบในตอนที่เราแบ่งค่าช่วงในตารางเนี่ย U ก็คือ upper เนาะเราก็จำอย่างนี้แล้วกันนะคะ หมายความว่านะคะ ค่าเฉลี่ยประชากรเนี่ยจะอยู่ระหว่างค่า L และค่า U นะ ถ้าพิจารณานะคะถึงค่าประมาณแบบจุดและแบบช่วงแล้วเนี่ย ก็จะพบว่าค่าประมาณแบบช่วงนะคะ มีโอกาสที่จะคลาดเคลื่อนไปจากค่าจริงเนี่ยน้อยกว่าค่าประมาณแบบจุดนะคะ โดยในการประมาณค่าแบบช่วงนะคะ ค่าต่ำสุดและค่าสูงสุดเนี่ยจะขึ้นอยู่กับระดับความเชื่อมั่นในการประมาณค่าด้วย หรือกล่าวได้ว่านะคะช่วงของการประมาณจะแคบหรือจะกว้างเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับระดับความเชื่อมั่น และการกระจายของลักษณะของประชากรที่เราสนใจนั่นเองค่ะ ถ้าระดับความเชื่อมั่นสูง และลักษณะที่เราสนใจนะคะ มีการกระจายมากช่วงของการประมาณก็จะกว้างนะคะ แต่ถ้าระดับความเชื่อมั่นต่ำและการกระจายของลักษณะข้อมูลที่เราสนใจเนี่ยมันน้อยนะคะ ช่วงของข้อมูลก็ช่วงของค่าประมาณของข้อมูลเราก็จะแคบค่ะ ค่ะ ระดับความเชื่อมั่นนะคะที่เราพูดไปหน้าเมื่อกี้นี้นะคืออะไรนะ ระดับความเชื่อมั่นหรือว่า confidence level นะคะ หมายถึงโอกาสที่พารามิเตอร์ของประชากรเนี่ยจะอยู่ในช่วงของค่าที่ประมาณได้ เช่นนะคะ probability ของค่าเฉลี่ยของประชากรเนาะที่มากกว่า L นะคะ แต่ว่าตัวตรงนี้เนาะ แต่ว่าน้อยกว่า U เนี่ยเท่ากับ 0.95 หมายถึงอะไร หมายถึงว่าโอกาสที่ค่าเฉลี่ยของประชากรหรือมิวนะคะ จะมีค่าอยู่ในช่วง L และ U เป็น 0.95 หรือ 95% นะคะ และโอกาสที่ค่ามิวจะมีค่าน้อยกว่า L หรือมีค่ามากกว่า U เนี่ยเพียง 5% หรือว่า 0.05 นั่นเองนะคะ ในความหมายอาจจะอธิบายได้อีกอย่างหนึ่งก็คือ ในการสุ่มตัวอย่างขนาด n จากประชากร 100 ครั้งนะคะ ค่าเฉลี่ยประชากรหรือว่ามิวเนี่ยจะมีค่าอยู่ในช่วง L และ U เนี่ยถึง 95 ครั้ง จะมีเพียง 5 ครั้งเท่านั้นที่มิวเนี่ยหรือว่าค่าเฉลี่ยประชากรนะคะ จะไม่อยู่ในช่วง L และ U ค่ะ ตรงนี้อาจารย์ขอยกตัวอย่างเพิ่มอีกนิดนึงเนาะเพื่อความเข้าใจมากขึ้นนะคะ เช่นอะไรเอ่ยพวกเราบางทีอาจจะยังไม่เห็นภาพเนาะอาจารย์ยกตัวอย่างนี้ว่าสมมุตินะคะว่าเราต้องการศึกษา น้ำหนักของนักศึกษาในมทสเราเนี่ยเนาะ จากนั้นอาจารย์ก็บอกว่าเราโอ้โหไป ชั่งให้ชั่งทุกคนคงไม่ไหวเนาะเพราะเราโอ้โหประชากรเป็นหมื่นใช่ไหมก็เลยบอกว่าโอเคถ้าอย่างนั้นเรามาสุ่มตัวอย่างนะคะขนาด n ขนาดเท่าไหร่ดีสมมุติขนาด20คนนะคะจากประชากรก็คือจากเนี่ยนักศึกษาของเราเป็นหมื่นเลยเนาะ จำนวน100ครั้งนะคะ ค่าเฉลี่ยของประชากรมิวหมายถึงใน20คนนั้นนะคะเฉลี่ย นึกออกไหมสมมุติว่าวิศวะเอามา20คนใช่ไหมก็เฉลี่ยมาเท่าไหร่นะคะสาขานี้สาขาที่1ใช่ไหม20คนสาขาที่2อีก20คนนะคะสาขาที่3อย่างเงี้ยเราก็ไล่ไปเลยทุกสาขาสมมติเรามี100สาขาก็เป็น100ครั้งในการสุ่มตัวอย่างแต่ละครั้งเราสุ่มมา20คนแล้วเราก็หาค่าเฉลี่ยเนี่ยค่ะค่าเฉลี่ยแต่ละครั้งนะคะจะอยู่ในช่วง L และก็ U อย่างเช่นอาจารย์จะบอกว่า เมื่อสมมติอาจารย์คำนวณออกมาเนาะได้นักศึกษาเนี่ยมี น้ำหนักนะคะอยู่ในช่วงprobability ของ สมมติอะไรเดีย45เนาะ มิวอย่างนี้นะคะถึง80แบบเนี้ยนะคะเท่ากับ 0.95 แบบเนี้ยก็หมายถึงว่า น้ำหนักในการที่อาจารย์สุ่มมาใช่ไหม20คนเนี่ย แต่ละครั้งที่สุ่มขึ้นมานะคะ จำนวน95ครั้งเนี่ย จะมี95ครั้งนะคะที่น้ำหนักเฉลี่ยนะคะของ20คนนั้นน่ะจะอยู่ในช่วง 45-80 ส่วน5ครั้งเท่านั้นที่อาจจะ error ก็คือหมายถึงว่าจะไม่อยู่ในช่วง 45-80 แบบนี้นะคะอันนี้คือการยกตัวอย่างนะคะ ในกรณีทั่วๆไปนะคะเราจะให้ระดับความเชื่อมั่นเป็น1ลบอัลฟาตัวนี้เนาะเรียกว่าอัลฟานะจ๊ะ1ลบอัลฟานะคะ คูณด้วย 100% นะคะหมายความว่าโอกาสที่ จะประมาณค่าผิดพลาดก็คืออัลฟาคูณด้วย 100% นั่นเองนะคะ ถ้าให้ ระดับความเชื่อมั่นนะคะมีค่ามากจะทำให้โอกาสของความผิดพลาดนะคะในการประมาณค่าเนี่ยมีค่าน้อยโดยที่โอกาสของความผิดพลาดนะคะเราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าระดับนัยสำคัญหรือว่าไอเนี่ยอัลฟาตัวนี้นะคะคือระดับนัยสำคัญนั่นเองค่ะ ค่ะหลังจากที่เราเรียนนิยามไปแล้วเนาะเราก็จะมาเริ่มกันที่การประมาณค่าเฉลี่ยของประชากรกันนะคะ สำหรับ อันแรกเลยนะคะจะเป็นการประมาณค่าแบบจุดสำหรับค่าเฉลี่ยของประชากรจริงๆอันนี้ง่ายมากเลยก็คือเราก็เอาไอ้ค่าเฉลี่ยที่เราได้จากกลุ่มตัวอย่างนั่นแหละนะมาตอบเลยนะคะ โดยที่ถามว่า โจทย์ขออภัยสูตรเนี่ยมันอาจจะคล้ายกันนะคะ เพียงแต่ว่าอะไรเนาะเพียงแต่ว่าสิ่งที่แตกต่างกันมีอย่างเดียวเลยก็คือ n n นะคะอันถ้าเป็นของประชากรจะเป็น n ใหญ่ ซึ่งมันคืออะไรเอ่ย ขนาดของประชากรนั่นเองนะคะ summation ก็คือเอาค่า data หรือว่าค่าข้อมูลของมันเนี่ย รวมกันเนาะตั้งแต่ข้อมูลที่ 1 ถึงข้อมูลที่ n นะคะ แล้วก็หารด้วย n อีกทีหนึ่งอันนี้คือค่าเฉลี่ยนะคะ ของประชากรนะสำหรับค่าเฉลี่ยของตัวอย่างจริง ๆ เหมือนกันเลย เพียงแต่ว่า n แตกต่างกัน อันนี้ใช้เป็น n เล็ก n เล็กก็คือขนาดของกลุ่มตัวอย่าง เอาจริงๆก็คือสูตรเดียวกันถูกไหมนะคะ เพียงแต่ว่าของตัวอย่างมันมีน้อยกว่าเนาะเราก็ใช้แค่เท่าที่เราสุ่มขึ้นมาได้ค่ะ ค่ะ โดยสรุปนะคะก็คือการประมาณค่าแบบจุดให้เราเอาค่าเฉลี่ยของกลุ่มตัวอย่าง ใช้แทนค่าเฉลี่ยของประชากรได้เลยค่ะ หรือว่าเอา x bar เนี่ยไปใช้แทนมิวนั่นเอง ค่ะ และสำหรับหน้านี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างเนาะในการคำนวณ การประมาณค่าเฉลี่ยของประชากรแบบจุดนะคะตัวอย่างมีอยู่ว่าเนาะพิจารณาคะแนนสอบของนักศึกษา 600 คน สุ่มคะแนนนักศึกษามา 10 คนนะคะ พบว่ามีคะแนนดังนี้นะก็ตามนี้เลย 10 คะแนนนะคะ ก็คือ 10 คนเนาะ จงประมาณค่าเฉลี่ยของคะแนนของนักศึกษานะคะ 600 คนโดยการประมาณค่าแบบจุดนะคะ วิธีการง่ายมากเลย เราก็คือหาอะไร หา x นั่นเอง x bar นะคะ หา x bar เลยนะคะ แล้วก็ x bar ง่ายๆใช่ไหม เป็น summation นะคะ xi i เท่ากับ 1 ถึง n เล็กใช่ไหมหารด้วย n นะคะ เราก็รวมเลยค่ะ 36 บวก 42 บวกไปเรื่อยๆใช่ไหมอาจารย์ไม่ได้เขียนเยอะแล้วกันเนาะนะคะ บวกไปถึง 32 เลยนะ ก็บวกไออันข้างบนนั่นแหละเนาะ จากนั้นนะคะเราก็มาหารด้วย 10 ค่ะ คำตอบที่ได้ก็คืออาจารย์กดเครื่องคิดเลขมาแล้วนะ ก็เป็น 43.4 นะคะ หรือว่าถ้าเราตอบก็คือตอบว่าค่าเฉลี่ยค่ะ ของคะแนน สอบของนักศึกษานะคะ 600 คนนะคะ มีค่าประมาณ 43.4 คะแนนค่ะ อันนี้เราก็ตอบได้เลยนะคะ เห็นไหม ก็คือเราเอา x bar นั่นแหละมาประมาณให้กลายเป็นมิวค่ะ